ครับ สวัสดีเพื่อนชาว Socialcam ทั้งหลายแล้วก็ ไลน์ Facebook เอ่อ ทุกอย่างเลยเนาะ วันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งวันนะครับ ก็ คิดถึงอ่ะ อยากให้แบบเพื่อนๆ เข้ามาคอมเมนต์ทักทายมั่งอ่ะ ใน Socialcam อ่ะนะ ในไลน์ก็ดีอะไรอย่างเงี้ย อืม ยังไงก็ ทานข้าวเที่ยงกันด้วยนะ เพราะว่า ยังไงอ่ะ วันนี้อาร์มก็ตื่น เที่ยงกว่าๆ ก็อาบน้ำแล้วล่ะ เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ ยังไงก็ทานข้าวกันด้วยนะ แต่วันนี้ก็ เหมือนจะป่วยด้วยล่ะ ไข้ด้วย เมื่อกี้ก็เดินออกไปตากแดด อืม โอเค ยังไงก็เจอกันในคลิปหน้าแล้วกันเนาะ จุ๊บจุ๊บ